ใช้ไม้หกตัวเลยล่ะครับ
ไม่
อลังการ
ไม่ ถ้าจะลงพอวันเทศ
อ๋ออันนี้ชุดใช้กับวัดเหรอครับ
บ่ครับชุดใส่เจ้าของเองครับ
โอ้โห
ใส่เจ้าของเอง
อลังการครับแอมสี่ channel ตัวหนึ่งแอมสอง channel อีกตัวหนึ่งอืม อันไหนขับกลางขับเบสครับ system เป็นยังไงครับตัวนี้
ได้ให้ช่างมันบอก
เหรอ
ผมก็บ่รู้
นุ่มๆตัวนี้ขับอะไรล่ะครับ
อ่าตัวนี้ขับกลางครับกลางแหลมครับผมหนึ่งสองเป็นเบสแล้วก็สามเป็นมอนิเตอร์ครับ
อ๋อ โอ้มีมอนิเตอร์นี่สิบสองนิ้ว
ใช่ครับผมเป็นของ เอ ซี Sound ครับตัวนี้
มีมอนิเตอร์ด้วยผมว่า ผมว่าน่าจะไปรับงานแล้วนะครับ <laughs> อ่าเฮ้ยสเปคเสียงกลางตัวนี้ลูกค้าใช้เป็นอะไรครับ สี่หนึ่งสอง โอ้ สี่หนึ่งสอง และดอกสิบแปด
แต่เป็น อ่ามอเตอร์กด มาทีครับ
ผมรอฟังครับอืมผมรอฟังเลยครับมา
แท้ๆขอแค่ได้มองได้เห็น บ่เสือกบ่ลอ ดอกน้อให้ใจเย็นเย็นๆขอแนมแนมเบิ่งลินลินถ้าบ่จำเป็นบ่ดอกบ่ลอย
มันแรงเบสแรงมากโอ้โห
ครับผมแต่ว่าลูกค้าว่าคนละดอกครับผม ลูกค้าซื้อไปคนละล็อตครับผมครับ
เออ
กับพัน
ครับ
พันสองกับพัน
พันสองพัน
ครับแล้วตู้ลูกค้าวางตู้แบบไหน
อันนี้ลูกค้าตั้งประมาณนี้ครับผม
คือมีอย่างละคู่ใช่ไหมครับ
อย่างละคู่ครับอย่าง
อ่าครับก็ง่ายๆครับ
ผมแนะนำให้ลูกค้าตั้งคนละข้างครับผม
ใช่ครับคนละข้างมันจะได้ซ้ายขวาขวามันจะได้เป็นโทนเดียวกัน
ใช่ครับ
ครับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จะเล่นง่ายครับผม แล้ววันนี้ลูกค้าให้เอามาทำอะไรล่ะครับ
อันนี้มาตั้งระบบใหม่ครับเพราะว่าลูกค้าซื้อเก็บไว้ครับผมยังไม่เปิดสักทีเลย
เหรอครับ
ครับ
โอ
เสียงกลาง้เสียงกลางเพิ่งแกะทีนเมื่อกี้ครับห่อไว้ ครับผม
ใจคุณพี่ทำด้วยอะไรครับทำไมใจแข็งอย่างนี้
สะสมสะสม
เป็นผมตะบะแตกตั้งแต่ชิ้นแรกแล้วผมไม่หามาให้ครบเลย <laughs> โอ
อันนี้ลูกค้าฟ้องครับก็เลยกลับมาให้หาเราอีกครั้งหนึ่งครับ
้ อ๋อ
เพื่อเพื่อตั้งตั้งค่าให้ใหม่ครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเติม power ซื้อกับเราวันนี้ครับเป็นตัว เอ็ม ที สี่พันแปด
อ๋อเชเลย
แล้วก็มีปลั๊กสี่ rack แล้วก็ rack ใหม่ครับผมตอนนี้ผมแนะนำไปเป็น
ครับ
compact ครับเพราะว่าแข็งแรงลูกค้าต้องการความแข็งแรงครับผม
เยี่ยมครับ ชอบแบบไหนบอกเลยนะครับเมื่อกี้เบสอยากให้อ้วนกว่านี้ไหมนะครับกลางอยากให้พุ่งกว่านี้หรือเปล่าแจ้งเลยครับเดี๋ยวเขาแต่งให้ครับผม
ได้ครับ ครับผม
โอ้แต่แรงครับเมื่อกี้ฟังแล้ว ลูกค้าเอาไปทำอะไรกันแน่ <laughs> แรงมากเลยครับผม อันนี้ก็เป็น เซตสี่คูณสี่นะครับ โอ้ลูกค้าใจแข็งมากเลยซื้อสะสมทีละชิ้น วันนี้ครบครับก็เลยได้เอามาแกะกล่องกันเมื่อกี้เลย ของลูกค้านะหอมมาแกะซื้อของจากที่ร้านนะครับทีละชิ้น ก็เลยเอามาให้เรามาตั้ง อี คิว ให้มาตั้งคอนให้นะครับ ปรับตามลูกค้าต้องการเพิ่มนิดเติมหน่อยนะครับขอบคุณมากครับ